ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะลองมาวีแคร์กันเล่นๆบ้างนะคะถ้าสมมติว่าเด็กเสียชีวิตในรถเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเด็กขาดอากาศหายใจนะคะแต่ความเป็นจริงแล้วนั้นแม้จะติดค้างอยู่ในรถนะคะก็ยังอยู่ได้นานนะคะแต่ที่เด็กตายก็เพราะว่าความร้อนภายในรถค่ะสูงขึ้นเพียงห้านาทีในรถก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ หากอยู่ในรถ ผ่านไปสิบนาทีร่างกายจะย่ำแย่และภายในสามสิบนาทีก็จะถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ นี่ก็คือเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ก็คืออากาศร้อนนั่นแหละค่ะในรถนะคะ ก็ทำให้เด็กเสียชีวิตได้นะคะ แล้วก็ปกติแล้วร่างกายจะรักษาอุณหภูมิร่างกายไว้ที่สามสิบเจ็ดองศานะคะเมื่อต้องติดอยู่ในรถค่ะมีความร้อนสูงขึ้นช่วงใหม่ๆร่างกายจะขับความร้อนออกมาในรูปแบบของเหงื่อนะคะเกิดภาวะเลือดเป็นกรดหยุดหายใจและอวัยวะทุกอย่างหยุดทำงานนะคะหากพบเจอเด็กติดในรถโดยเร็วนะคะเด็กจะตัวแดงๆนะคะแต่ถ้าหากนานไปเด็กจะตัวซีดและเสียชีวิตได้นะคะ ดังนั้นนะคะจึงห้ามทิ้งลูกไว้ในรถทิ้งหลานไว้ในรถหรือจอดกลางแจ้งเป็นอันขาดค่ะไม่ว่าจะลืมหรือไม่แม้ จะอยากจะไปธุระก็คือว่า ห้ามทิ้งเอาไว้นะคะประมาณนี้เนาะ และทีนี้นะคะก็กลับมาสู่โลกความเป็นจริงนะคะกลับมาสู่การทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เราติดตามดูกันนะคะว่าที่จริงแล้วน่ะน้องได้เสียชีวิตบนรถหรือไม่ก็ไปดูกันค่ะ
ของน้องชมพู่พบร่องรอยบาดแผลตามร่างกายหลายจุด แต่ไม่พบว่ามีบาดแผลใดทำอันตรายได้ถึงชีวิต และไม่พบบาดแผลการถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วย จากรายงานการชันสูตรของแพทย์ระบุว่าไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้เนื่องจากศพเน่า แต่จากการสอบปากคำแพทย์ผู้ชันสูตรเพิ่มเติมนั้น แพทย์ได้ให้ความเห็นว่ามีความเป็นไปได้สูงที่น้องชมพู่จะเสียชีวิตจากการขาดน้ำขาดอาหาร เนื่องจากสภาพเน่าในผิวหนังน้อยกว่าอวัยวะภายใน สาเหตุมาจากที่ผิวหนังขาดน้ำทำให้เนื้อเยื่อของผิวไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ ประกอบกับการตรวจไม่พบอาหารในกระเพาะอาหาร และลำไส้เล็กส่วนต้น และในส่วนของลำไส้เล็กนั้นมีการบิดตัวอีกด้วย แต่จากการ
คาดว่าเขาคงอาจจะหมดอาหารที่จะให้กินแล้ว คาดว่าเขาคงอาจจะหมดอาหารที่จะให้กินแล้ว
ทำให้เนื้อเยื่อของผิวไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ ประกอบกับการตรวจไม่พบอาหารในกระเพาะอาหาร และลำไส้เล็กส่วนต้น และในส่วนของลำไส้เล็กนั้นมีการบิดตัวอีกด้วย แต่จากการจากการพบของเหลว สิบ ซีซี ในกระเพาะอาหารนั้น แพทย์ผู้ชันสูตรได้ให้ความเห็นว่าของเหลวดังกล่าวเป็นของเหลวที่เกิดจากกระบวนการเน่าของศพ ซึ่งได้เปรียบเทียบกับเคสอื่นๆที่มีสภาพศพเน่าเหมือนกันแล้ว ก็จะพบของเหลวในลักษณะเดียวกัน จึงไม่ยืนยันว่าของเหลวที่พบ สิบ ซีซี นั้นคืออาหาร
จึงยืนยันได้ว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนจุดพบศพได้ด้วยตนเอง จึงเชื่อได้ว่ามีผู้พาน้องไปและทำให้น้องถึงแก่ความตายไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
เอาล่ะค่ะทีนี้เราก็จะมาถึงว่าไม่ว่าน้องจะตายในในรถหรือไม่ตายในรถแต่เจ้าหน้าที่ก็คือทำออกมาแล้วนะคะเราก็ต้องเชื่อเจ้าหน้าที่ถูกไหมคะแต่ถ้าถามว่าคิดไปได้ไหมก็อาจจะคิดไปได้อะนะคะแต่การทำงานของเจ้าหน้าที่ก็คือ คือหลักฐานมันมาแบบเนี้ยนะคะ ถ้าถ้าไม่เชื่อหลักฐานแล้วจะทำไงดีคะ คืออันนี้ก็อยากจะแค่แบบว่าคือถ้าคุณบอกว่าคุณมีข้อมูลเต็มคาราเบลหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแล้วยังไงอะคะ แล้วได้ให้ตำรวจเจ้าหน้าที่ไปหรือยังอะ คะ อืมหรือว่าแค่เป็นการสันนิษฐานของคุณเองคนเดียวหรือเปล่าคะ ซึ่งเอาล่ะอะถ้าสมมติน้องเสียชีวิตบนรถใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยรอยขูดขีดที่พบมากที่สุดแถวแผ่นหลังแล้วก็เหนือข้อเท้าซ้ายเนี่ย เป็นร่องรอยที่เกิดขึ้นขนาดยังมีชีวิตอยู่ ทีนี้เราก็ต้องพิสูจน์ว่าบนรถอะมันสามารถที่จะทำให้น้องอะมีร่องรอยแบบนี้ได้ไหม คือการวิเคราะห์วิเคราะห์อะไรอะต่างคนก็ต่างพูดมโนคิดกันไปได้นะคะ แต่ทางเจ้าหน้าที่อะคือเขามีหลักฐานมีทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะ เขาวิเคราะห์ไปตามหลักฐานนั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกคือเจ้าหน้าที่เขาก็ทำไปตามพยานหลักฐานใช่ไหมมีแค่ไหนก็ทำแค่นั้นใช่ไหมคะ ถามว่าอยากมีเพิ่มไหมเขาก็อยากมีแล้วถ้าสมมติว่าคนที่บอกว่ามีข้อมูลเต็มคาราเบลเนี่ย ถ้าอยากให้หลานได้รับความยุติธรรมจริงๆเนี่ยควรจะไปให้เจ้าหน้าที่นะคะ ในความรู้สึกของเราอะนะคะ คือไม่ใช่มานั่งแบบแพร่มแพร่มแพร่มอันนี้ก็ก็พูดพูดไปเลยแล้วกันนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า เราก็คิดในแบบเนี้ยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ
เชื่อได้ว่ามีผู้พาน้องไปและทำให้น้องถึงแก่ความตายไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
หรือทำให้เด็กออกจากที่ที่เขาควรจะอยู่ไปที่ที่เขาไม่ควรจะไป ข้อแรก ที่เด็กหายคนที่กระทำก็ควรจะอยู่ตรงนั้นถูกไหม เราดูว่ามีใครเข้าถึงตรงนั้นได้บ้าง ครับ เราสอบปากคำคนเป็นร้อยเนี่ยเราก็จะเห็น ว่าเหลือคนที่สามารถเข้าถึงตรงนั้นได้กี่คน
นั้นมีคนข้างบ้านนั่นแหละแต่ผมไม่เอ่ยชื่อนะคือผมได้มีโอกาสได้คุยกับแกคุยกับแกแต่เป็นเวลาที่
เขาจะเอารถไปเติมลม น้องชมพู่เนี่ยได้ร้องตามเขาบอกว่าจะไปด้วยจะไปกับลุงพล แต่วันนั้นเขาไม่ได้ให้ไปด้วย เขาก็ยังคิดอยู่ในใจจนถึงวันนี้ว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้แล้ววันนั้น เขาเอาชมพู่ไปด้วยเนี่ยที่ชมพู่ร้องตามตอนเขาจะเอารถไปเติมลมเนี่ย มันอาจไม่มีเหตุสลดเกิดขึ้นก็ได้
ครับปรากฏว่าป้าก็ตกใจว่าป้าไม่ได้ไปรับเขาเห็นผมตอนเก้าโมงกว่า
ขึ้นไปฮะจากการสืบสวนที่ผ่านมาครับมีการนำสุนัขตำรวจของหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมค้นหาพยานหลักฐานก็พบบอกว่าสุนัขตำรวจของสามหน่วยงานรวมไปถึงปลาส้มหมาของน้องชมพู่เนี่ยครับได้ดมกลิ่นจากบ้านพักแล้วไปหยุดตรงจุดที่พบแหวนทั้ง สามสี่ ตัวที่ว่านี้เลยฮะ หลังจากนั้นครับตำรวจได้วิเคราะห์พฤติกรรมคนร้ายนะครับบอกว่าหลังจากที่อาผู้ไปปล่อยไว้ตรงที่จุดพบแหวนแล้วเนี่ยก็มีการเดินทางออกนอกพื้นที่ไปพยายามที่จะสร้างหลักฐานแสดงตัวทางฮะมีทั้งการยืนยันตัวเองที่ด่านตรวจโควิดการโทรไปหาแม่น้องชมพู่หลายครั้งถามหาความคืบหน้าในการค้นหาตัวน้องฮะคือประมาณเหมือนว่าทำเนียนอะทำเนียนว่าตัวเองเนี่ยรู้ทั้งรู้แต่พยายาม คิดว่าให้คนอื่นเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนทำ
ข้อสอง แยกให้ชัดเจนว่าข้อเท็จจริงหรือแฟกต์ เราได้รับการยืนยันจากญาติพี่น้องว่าน้องเนี่ยไม่ไปไหนกับใครที่แปลกหน้า เราก็ต้องดูว่าใครที่เข้าถึงตัวน้องได้โดยที่น้อง ไม่ร้อง ไม่ไม่มีปัญหาไม่ต่อต้านไม่นู่นไม่นี่
เวลาที่น้องชมพู่จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้จำลองการเน่าของเนื้อหมูเพื่อเปรียบเทียบระยะเวลาการเติบโตของหนอนบริเวณดังกล่าวจึงพบว่าบริเวณจุดพบศพบนภูเหล็กไฟจะมีอัตราเร่งในการเน่ามากกว่าปกติเพราะบริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์มากกว่าด้านล่างและจากการนำหนอนที่จำลองได้ไปส่งตรวจพิสูจน์พบว่าเป็นแมลงวันหัวเขียวชนิดเฮมิไพเรเลียซึ่งการเจริญเติบโตของหนอนดังกล่าวจะมีความยาวเข้าสู่ระดับเซนติเมตรตั้งแต่วางไข่เป็นเวลา สามสิบสาม ชั่วโมงซึ่งวิเคราะห์จากการทดลองนี้แล้วน้องชมพู่จะเสียชีวิตอยู่ในช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง ไปจนถึงช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม ซึ่งก็สอดคล้องกับการสันนิษฐานของแพทย์ผู้ชันสูตรจึงเชื่อได้ว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตอยู่ในช่วงเวลาวันที่ สิบสอง พฤษภาคมเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็น
มาที่บ้านช่วงเย็นห้าโมงเย็นลุงบอกว่าตอนนั้นกลับมาตามหาหลานต่อโดยจุดที่ไปค้นหาคือขึ้นภูเหล็กไฟค่ะตอนนั้นมีชาวบ้านชื่อว่าลุงคล้ายไปด้วยกันถามว่าจุดที่ไปไปตรงไหนลุงบอกมันมีข้อมูลคือหมอธรรมเขามาบอกว่ามันมีจุดที่อยู่ตรงภูเหล็กไฟแถวแถวอ่างกบก็เลยเดินขึ้น
ถามว่าเดินไปเองได้ไหมตรงจุดนั้นจะต้องออกจากบ้านกกอกไปประมาณเกือบหนึ่งกิโล
วันที่สิบสองถ้าเป็นตอนหัวค่ำเนี่ยผมขึ้นภูเหล็กไฟกับคล้ายกับนายสัตยาปู่ฝ้ายครับขึ้นไปหลังภูเหล็กไฟเลยครับแล้วก็ลงมาประมาณสามทุ่มลงมาก็เจอชาวบ้านเขาหากันในหมู่บ้านนะครับเขาหากันถึงเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งนู่นแหละครับถึงได้เลิกแล้วเขาไปกันกี่คน ทำไมเขาไม่ถ่ายรูปมา ไม่แหละพาน้องชมพู่ขึ้นมาไว้ที่ลานหินเนี่ยให้ขึ้นไปดูน้องอยู่ตรงนั้นแหละครับว่าก็เลยพาลุงคล้ายกับนายสัตยาขึ้นมามาเจออะไรไหมครับไม่เจอครับเจอแต่ลานหินเลยแหละพาน้องชมพู่ขึ้นมาไว้ที่ลานหินเนี่ยให้ขึ้นไปดูน้องอยู่ตรงนั้นแหละครับว่าก็เลยพาลุงคล้ายกับนายสัตยาขึ้นมา มาเจออะไรไหมครับไม่เจอครับเจอแต่ลานหินครับมันมันเหมือนกับเป็นการจะจงใจใส่ร้าย ของเรามีผมคนเดียวที่ขึ้นมากับเจ้าหน้าที่วันแรกที่เรามาเจอ ก็ทุกอย่างมันก็ยังติดอยู่ในความทรงจำอยู่
วันนั้น รู้สึกสงสารหลานยังไงบ้างพอมาเห็นหลาน
ก็ลึกๆก็เห็น ความทรมานของน้อง เพราะว่าตอนนั้นอากาศมันร้อนมาก ครับ เราก็ไม่ ไม่คาดคิดว่า หลานเราเกิดมาไม่น่าจะมาเจอในสภาพแบบนี้ ก็ ก็มาเห็นแล้วก็รู้สึกสงสารหลาน จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่
รู้สึกสงสารหลาน จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่
คือเด็ก
พญานาค
เด็กเขาบังเอิญเขาเสียเขาอะไรอย่างนี้นะ ก็ด้วยความนั้นก็แกก็บอกว่าก็คือ เสียแล้วก็คือเสียเสียข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเขาอะไรอย่างนี้แล้วก็ ว่า ประมาณว่า เหมือนกับสงสารถ้าปล่อยไว้ก็สงสาร ก็เลยเอาแบบเสื้อผ้าเอากางเกงบ้างรองเท้าบ้างแบบ กระจายกระจายออกมาเหมือนกับว่าถ้าคนมาเจออย่างหนึ่งแล้วอาจจะตามเจอน้องอะไรอย่างเงี้ยเขายังมีใจแบบเมตตาอยู่
ไม่มีถึงขั้นอย่างนี้เราเราคิดอย่างนั้นนะมันมันนอกเรามัน มันรวมกันได้มันมันอ่อนให้กันได้มันไม่มีถึงขั้นทำอย่างนี้
เป็นพี่สาวที่ รักน้องที่รักน้องมากคือยอมน้องทุกอย่างไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในครอบครัวเนี่ยเขาจะถอยก้าวหนึ่งเสมอ แล้วยังไงฮะ
คือทุกครั้งที่ตำรวจมาสอบปากคำป้าไม่ว่าจะที่บ้านหรือว่าที่ ที่บ้านหรือว่าที่สอนอหรืออะไรเนี่ยเขาจะพุ่งว่า น่าจะสงสัยน้องไหมน้องทำไมขึ้นเขาไม่ขึ้นทำไมต้องฝากกระเป๋าลุงทำไมต้องคือต้องต้องกับน้องป้าเลยบอกว่า อะไรก็ตามคือป้าไม่มีทางที่จะคิดกับน้องสงสัยก็สงสัยแต่ไม่มีทางคิดกับน้องใช่
ตำรวจก็ถามสงสัยน้อง
ใช่มาที่บ้านหลังๆก่อนที่จะขึ้นมาข้างบนเนี่ยก่อนที่จะน้องจะมาพูดว่าสงสัยลุงเนี่ยเขาก็ไปหาบ่อยแต่ป้าให้คำคำเดียวก็คือว่าถึงจะสงสัยอะไรที่ตำรวจพูดแต่หนึ่งคำที่ป้าไม่เคยพูดเลย ไม่เคยไม่เคยแบบว่าสงสัยน้องเลย คือลุงมาทำทุกอย่าง
หรือเปล่า
ใช่ผมยังสงสัยอยู่ว่าเขาไปหาช่วงไหนยังไงอันนี้ผมไม่ใช่ซึ่งแม่น้องชมพู่ได้หยิบลิ้นจี่ออกเห็นว่าหยิบลิ้นจี่ออกไป
ถึงต้องเตรียมเสื้อผ้าไปให้น้องเขารู้หรือว่าครับเขารู้ว่าน้องเสียชีวิต
ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมต้องเตรียมเสื้อผ้ามาให้ผมเอาไปให้ลูกเขา
ทั้งทั้งที่ไม่ได้รู้ว่า
เขามันยังไม่รู้เลยว่ารองเท้าเป็นรองเท้าใคร
ลูกไม่รู้ว่าตายหรือไม่ตาย
ใช่ครับ
วันนี้อยากฝากบอกท่านหากท่านดูอยู่
ที่จะพูดแล้วผมจะไม่ไม่ไม่ปล่อยให้มันล่วงเลยไปกว่านี้แล้ว ต่อไปมันจะลำบากความลำบากมันจะตกไปที่ผมถ้าผมไม่ยอมพูดแล้วผมจะไปทำอะไรกับหลานชมพู่ ซึ่งผมก็รักเหมือนลูกผมคนนึงอ่ะ ผมคิดว่าครั้งแรกเขาอาจจะไม่คิดเอาถึงชีวิตมั้งครับ ถึงจะได้พาน้อง น้องชมพู่ไปอยู่ถึงสองวันสามวันขนาดนั้นโดยที่ไม่นำมาส่งเลย
มีมีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่งแต่เขายังไม่วินิจฉัยว่าใช่หรือเปล่า
เขาหายไปกี่วันพี่
ก็ตั้งแต่ที่ ติดตามนี้ยังไม่เห็นเขาเข้ามาในหมู่บ้านครับ
ตั้งแต่น้องหายไปใช่ไหม
ทำไมลุงพลต้องพูดอย่างนี้แล้วทำไมลุงพลรู้ได้ยังไงและคนตัวที่ลุงพลคิดว่ามีเนี่ยมีตัวตนไหม
เออเขามีตัวตนไหมคนนั้นนะลุงตรงนี้คือมันมีเรื่องของความน่าสงสัยตรงนี้ขอโทษผมไม่ได้สงสัยนะหมายถึงแบบบางส่วนเขาสงสัย
ที่บอกว่าเป็นชายอายุประมาณสามสิบ
ครับครับพี่หนุ่มคุยกับผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็วันที่ผมพูดออกไปก็คือก่อนก่อนหน้าวันที่จะเจอน้องอ่ะผมได้มีโอกาสปรึกษากับพ่อแม่เขานะครับว่าเขาสงสัยใครในหมู่บ้านบ้างซึ่งพ่อแม่เขาก็มีคนสงสัยในหมู่บ้านอยู่แต่เราไม่ได้ไม่ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนคนนั้นไหมที่ผมพูดคิดว่าครั้งแรกเขาอาจจะไม่คิดเอาถึงชีวิตมั้งครับ ถึงจะได้พาน้องน้องชมพู่ไปอยู่ถึงสองวันสามวันขนาดนั้นโดยที่ไม่นำมาส่งเลยเราก็คิดไป
ไปอีกด้านนึงก็คือถ้าเกิดว่าผู้ร้ายที่เขาจะนำตัวน้องไปเนี่ย ถ้าเกิดว่า เขายังอยู่แถวนั้นอ่ะ จริงๆอะผมในในความรู้สึกผมเขาน่าจะนำตัวน้องมาส่งนะครับเพราะตอนนั้นมันมันก็วุ่นวายกันไปหมดแล้วไม่รู้ใครเป็นใครครับขอโทษนะลุงฮะ
คิดว่าครั้งแรกเขาอาจจะไม่คิดเอาถึงชีวิตมั้งครับ จะได้พาน้องน้องชมพู่ไปอยู่ถึงสองวันสามวันขนาดนั้นโดยที่ไม่นำมาส่งเลย หรืออาจจะกลัวความผิดอย่างอื่น
คาดว่าเขาคงอาจจะหมดอาหารที่จะให้กินแล้ว ซึ่งผมก็รักเหมือนลูกผมคนนึงอ่ะ ผมคิดว่าครั้งแรกเขาอาจจะไม่คิดเอาถึงชีวิตมั้งครับ ถึงจะได้พาน้องน้องชมพู่ไปอยู่ถึงสองวันสามวันขนาดนั้น โดยที่ไม่นำมาส่งเลย หรืออาจจะกลัวความผิดอย่างอื่นครับ
เป็นการพลั้งมือทำน้องโดยไม่เจตนาเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้ครับ อาจจะเป็นไปได้หมายถึงว่าถ้าเป็นคนใกล้ชิดนะครับ มันจะออกมาเปิดเผยตัวเองได้แล้วแหละ ว่าจริง ๆ แล้วน่ะ
เนี่ยเขาบังเอิญเขาเสียเขาอะไรอย่างนี้นะ ก็ด้วยความนั้นก็แกก็บอกว่าก็คือ เสียแล้วก็คือเสียเสียข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเขาอะไรอย่างนี้แล้วก็ ว่า ประมาณว่า เหมือนกับสงสารถ้าปล่อยไว้ก็สงสาร ก็เลยเอาแบบเสื้อผ้าเอากางเกงบ้างรองเท้าบ้างแบบ กระจายกระจายออกมาเหมือนกับว่าถ้าคนมาเจออย่างหนึ่งแล้วอาจจะตามเจอน้องอะไรอย่างเงี้ยเขายังมีใจแบบเมตตาอยู่
นะคะหลังพนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลในสามข้อหาก็คือเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณพบศพก่อนชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นส่วนนางสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตนในข้อหากระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น
ป้าแตนยืนยันไหมวันนั้นคุณรู้ป่ะ
จ้ะ
เห็นใช่ไหม
เห็น
ส่วนนางสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตนในข้อหากระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น